เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้วนี้เราอยู่กันในเกม kengan ครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำตามคำขอของน้องๆหลาย ๆ คนที่ขอกันเข้ามานะครับ ก็คือพี่ครับผมอยากฟาร์มเวลไวๆพี่มีวิธีฟาร์มเวลไวๆไหมครับ ได้เลยเดี๋ยววันนี้ผมมาจัดให้เลย แล้วก็จะบอกด้วยว่าเกมนี้ฟาร์มเวลได้ทั้งหมดกี่แบบและแบบไหนเร็วที่สุดนะครับ โอเค เมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักกล่องสุ่มตัวรับงบ สี่สิบเก้า บาท มีโอกาสได้อีกิจ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจัดกัน ซื้อเลยได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อีกริดจริงๆด้วยโคตรคุ้ม DZEEDSHOP มีไก่เพชร ไก่เวลเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทเท่านั้น รวมถึงตัวรับขายทุกตัว ขายเพชรและของต่างๆในเกมด้วย ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ผมมีแขกรับเชิญพิเศษเหมือนเดิมเลยนะครับ และเขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ เขาคนนั้นก็คือ
And his name is John C.
โอ้โหโ
เฮีย
อืม
ถ้าเปิดเฮียเลยนะฮะมึงเปิดคลิปเฮียของมึงเนี่ยเอาบัตรคำพ่อมึงดิ
อืม โอ้ ย <chuckles>
ฮะเอาบัตรคำเหรอ
โอ้ ย พวกมึงบอก ขอเท่ๆไม่เท่ตรงไหนโอ้โหครับ
โอ้ย โอ้ ย โอ้
โอ้โหครับ
ย เฮ้ยโอ้ยมึงเก็บกดปะเนี่ย
ภาพอีกรอบนึง
เฮ้ยมึงเก็บกดเหรอ มึงเก็บกดเหรอ
อ๋ออ๋อเปล่า เปล่าครับผมผมเนี่ยรักสงบ
ไอ้ยี่นี่เก็บกดจากคลิปที่แล้วนะ
<chuckles> มึงว่าใครเป็นไอ้เตี้ย
มึงไปทำอะไรมาแดกเสาไฟเข้าไปเหรอ
<chuckles> เขาไม่เรียกเตี้ยเขาเรียกว่ากำลังเติบโต
โอ้โหกูต้องแหงนหน้าคุยกับมึงเนี่ยมันลำบากรู้ไหมเนี่ยฮะ
<chuckles> มันก็ต่างจากเดิมไม่มากนะเนี่ยลองเทียบด้านข้างเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย
เฮียกูอยากกับลูกติดชิบหาย
เออ <laughs> โอ้ย ตัวใหญ่ขนาดนี้ยังถีบกระเด็นไกลขนาดนี้เหรอ
อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ คุณฟองจะมาเป็นแขกรับเชิญเหมือนเดิมนะครับ หน้าที่ก็เหมือนเดิมนะครับ เดินตามแค่นั้นแหละใช่ไหม
อ้าว ไม่ใช่จับฟาดเหรอ
โอ้ย จะฟาดใช่ไหม กูก็มี
อา โอ๊ย
<laughs> กูจับแล้วกะ
เดี๋ยวมึงยกกูได้ยังไงโอ้โฮ
ทืบ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขออธิบายนะครับ เรื่องการเก็บเลเวลนิดนึงเนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้จะเป็นเจ้าโรงพยาบาลนะ เดี๋ยวผมจะซื้อเจ้าตัว full body ตัวนี้เลยนะครับ เช็ค stat ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนเนาะ เฮ้ย มึงอยู่เฉยๆเดี๋ยวมึงเป็นเฮีย
เออ
กูเอามึงมาเดินตาม
<laughs>
ไม่ใช่เอามาเดินเล่น
นี่ไงเดินตามเนี่ย
<laughs> อยู่เฉยๆ
แล้วมึงบอกว่าอะไร จะเดิน นี่ไงไม่เดิน
ไอ้เฮียเอ้ย กูเอาใครมาวะเนี่ย
ลูกข่าง
รอบหน้ากูไม่จ้างเลยเฮีย
<chuckles> เท่จะตาย ไม่เท่ตรงไหนอะ ปากกามาวง
กูวงทั้งตัวเลย
<chuckles>
อ่ะ โอเค ตรงนี้นะครับ จะเป็นเจ้าหน้าตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
สเตตัส
status เราอ่า status เรา นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะมี strength นะครับ มี dura มีโฟกัส มี agi แล้วก็มีเจ้า stamina นะครับ ในบรรดาค่าพวกนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า level stat อ่า
อา
level stat คืออะไร ก็ยกตัวอย่างนะครับ ในหนึ่ง rank ของทุกๆคนนะครับ ท่านผู้ชมนะ จะต้องอัพ stat พวกนี้ให้เต็มทั้งหมด ถึงจะได้ขึ้นหนึ่ง rank นึกภาพออกไหมอ่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า strength ผมเนี่ยเป็นสีเทา แต่นอกนั้นเนี่ย dura focus agi stamina เป็นสีเขียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน rank ที่ผมกำลังจะไปต่อเนี่ย คือ rank สิบแปด นะครับ ผมยังขาด strength ที่ยังอัพไม่ตันอยู่ อ่า นะครับ ผมก็จะต้องไปทำอะไรก็ได้ที่มันได้ strength นะครับ หรือคุณจะฝึกโดยตรงให้มันได้ strength เขาจะเข้าใจกันไหมเนี่ย เอาอย่างนี้ เอาใหม่ อธิบายแบบนี้ดีกว่า ในบรรดาหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เมื่อเต็มหลอด คุณจะเลือกอัพ status ได้หนึ่งอย่าง ก็จะมี strength มี dura มีโฟกัส มี agi มี stamina ถูกต้องไหมอ่ะ เมื่อคุณเลือกอัพเนี่ย ค่านั้นก็จะถูกอัพ แต่ในทางกลับกันสมมุติว่าคุณไม่ได้ฟาร์มเวล อ่า คุณไม่ได้ฟาร์มเจ้าตัวหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่มองไม่เห็น แต่คุณฟาร์ม stat นั้นโดยตรง เออ พูดอย่างนี้เข้าใจไหม ก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องเก็บเวลเจ้าหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่มองไม่เห็นตัวเนี้ยนะ ไม่จำเป็นเลย ใครจะไม่เก็บก็ได้ คือคุณอย่างอย่างผมต้องการ strength ผมก็ไปฝึก strength ล้วนๆเลย ก็คือไม่ต้องการแบบว่าที่จะมีให้ขึ้นมาเลือกอัพอะ get ปะ เออ นึกภาพออกไหม นึกภาพออกไหมวะ
ออกแล้วมั้ง
ออกแล้ว อ่ะ
เออเนี่ยกูก็ออก ออกจากท่านี้ยังไงเนี่ย ป๊า ปล่อยกูที
<laughs>
กูพัก
โอเค ก็คือเราสามารถฝึก status นั้นโดยตรงได้ โดยไม่ผ่านเจ้าหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่มองไม่เห็น ถ้าเกิดใครที่ฝึกผ่านอ่าผ่านหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่มองไม่เห็นเนี่ย มันจะขึ้นมาให้เลือกอัพ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ได้เช่นกัน แต่สำหรับใครที่อยากจะฝึก stat นั้นโดยตรง โดยที่ไม่ต้องพึ่ง ก็คือไม่เอาไม่เอาอย่างอื่นเลย ฝึกแค่ stat นั้นเนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับไป ยกตัวอย่าง ผมอยากจะฝึก strength โดยตรง อ่ะ ตามมาเลย strength โดยตรง
ให้กูก่อน
โอ้ย
<chuckles> ตับ
มึงนี่นะ
เออ
ไม่มีประโยชน์
โอ้ย
<laughs> หายยัง
เฮ้ย หายสักที
โอเค แม่งไม่น่าช่วย น่าปล่อยให้ติดอยู่งั้น
<chuckles> ทรมานสุด ๆ ไปเลย
อ่ะ โอเคท่านผู้ชมผมจะพามาดูก่อนนะครับ ฝึก strength โดยตรงก็คือฝึกจากเจ้าบาร์โหนตัวนี้เลยนะครับ นี่เลย จะมืดหน่อยนะ นี่เลยนะครับ การโหนบาร์ตัวนี้นะครับ จะได้ค่า strength โดยตรงเลยนะ เมื่อกี้ผมจำไม่ได้นะว่าค่าอ่า stat ผมมีเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับไปกดเช็คกันว่าเพิ่มไหม เออ จะสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยเจ้าหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่มองไม่เห็นเนี่ย จะไม่เด้งขึ้นมาเลยถูกต้องไหมครับ นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นการฟาร์ม status นั้นโดยตรงนะครับ มันจะไม่ไปเข้าเจ้าหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่เรามองไม่เห็นนะ
A few moments later.
โอเค ซื้อมาปั๊บ กดดูเลย อ่า เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
เอ่อ สามสี่แปดจุดเก้าหนึ่ง
อ่า ตอนนี้เป็น สามห้าศูนย์จุดสี่ห้า แล้ว เห็นไหม เห็นไหมครับว่ามันจะฝึกเจ้าตัว strength โดยตรงเลยนะครับ และถ้าเกิดน้องๆถามว่าพี่ครับ และฝึกดูลาโดยตรง โฟกัสโดยตรง เอจิโดยตรง stamina โดยตรงมีไหม ต้องตอบตามตรงว่ามีบางค่า มีโฟกัสอย่างเดียวที่ผมไม่รู้นะครับ ดูลาเนี่ยมันจะฝึกได้ตรงในยิมเลยนะครับ มันจะให้เราซื้อไปให้คนอื่นยืนต่อยนะครับ เจ้าดูลาเนี่ย
อา
นะครับ ส่วน stamina กับ เอจิ อ่ะเดี๋ยวผมพาไป อันนี้ต้องพาไป แต่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยฝึกกันแหละนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปหน่อยโอเคครับ ผมมาถึงอีกยิมแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เจ้าเอจิเนี่ยต้องบอกก่อนนะ เจ้าเอจิคือการซื้อกับเจ้าคุณลุงคนนี้ นี่นี่นี่ กด E นะครับ กด E ตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ Road Work นะครับ แล้วก็เลือกนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ผมให้เลือก Short Road Work นะครับ มันจะได้เร็วได้ไว แต่สำหรับใครที่วิ่งมานานแล้วนะครับ ก็แนะนำเลยลอง Road Work จะได้อ่าตัว stat เยอะกว่านะครับ การซื้อแบบนี้นะครับ จะได้แค่ AGI ไม่ได้ stamina นะครับสำหรับใครที่ต้องการ stamina ด้วย แบบว่าฝึก AGI พร้อมกับ stamina เลยนะครับ วิธีที่ผมใช้ก็คือผมจะซื้อเจ้าอ่า Beating Mat นะครับ กับเจ้าเกาะ แปดสิบ โลนะ ตังกูหมดอีกแล้วแม่งเลย
<chuckles>
อ่า
บอกแล้วว่าจน
แม่งเอ้ยไม่กดมาเยอะๆวะ
เนี่ย เอ ที เอ็ม อยู่ข้างหน้านี่
เอามาหมื่นหนึ่งเลย ตกมา
โอ้ย ขอกิฟต์หน่อย
เดี๋ยว
ขอกิฟต์หน่อย
เฮ้ยอ่ะ
<chuckles>
นี่ผมก็จะซื้อเจ้า แปดสิบ กิโลนะครับ วิธีการนั้นก็ง่ายมากๆ ให้เราใส่ Beating Mat นะครับ อันนี้ใส่ได้ตลอดเวลาเลยนะ ไม่ว่าจะการวิ่งการเดินหรืออะไรก็ได้ที่ใช้ Stamina นะครับ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี Stamina เสมอๆเลยนะครับตัวนี้
ใช่ต่อยก็นับนะ
อ่า แล้วก็
ขอ ขอแค่ Stamina ลดอะครับ
อ่าใช่
นับครับ
แล้วก็เจ้า แปดสิบ กิโลเนี่ย ผมเคยคิดว่าใส่ตลอดเวลาดี จริงๆไม่ดีเลย ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ คุณใส่มันแค่ตอนที่จะวิ่งอันนี้ก็พอ อันนี้พูดตามตรงนะครับ จากประสบการณ์ตรงเลยแม่งไม่ช่วยแถมทำทุกอย่างช้าอีกต่างหากนะครับ นี่ แล้วคุณก็เก็บไป แล้วคุณก็มาคุยกับคุณลุงนี้ อ่า อันนี้ผมวิ่งแค่ตัวอย่างพอนะ อ่ะปึ๊บ เอาแค่
เฮ้ยแต่แต่นะครับ
short work พอ
แปดสิบ โลมัน มันดึงข้อได้ด้วยนะ
อ่า แต่มันไม่ได้ AGI ไง อันนี้เอาเป็น stamina คู่ AGI ไง
อา ใช่ๆอันนั้นรู้สึกจะ
ถ้าเกิดคุณใส่ไอไอตัว แปดสิบ โลคู่กับดึงข้อมันก็ได้เป็น strength กับอ่า
Strength
stamina เออ
ใช่ แต่ แต่ได้เยอะมากเลยนะ เพราะมันหนัก คือเราดึงแทบไม่ขึ้นเลย
ใช่ใช่ แนะนำนะครับ อย่าใส่เกินตัวนะ ใครที่ใส่ได้อันไหนแล้ว เราทำกิจกรรมต่อไปได้สะดวกให้ใส่อันนั้น มันจะได้เยอะกว่าไปฝืนใส่แบบว่า กูเพิ่งเล่น rank สี่หรือยัง rank ไม่สี่เนี่ย ผมเห็นตลกมาก <laughs> newbie แม่งใส่เกาะ สี่สิบ โล แปดสิบ โลกันเต็มไปหมดแล้วผมปวดหัวเลย
แล้ว แล้วผมมาดึงข้อแม่งดึงข้าง ๆ ตามแม่งร่วงไปเลย ดึงได้ข้อเดียว
<laughs> ผมบอกเลยมันไม่ได้อะไรนะ
<chuckles>
อย่าไปหาทำนะครับ จริงๆนะ
<chuckles>
ไม่มีประโยชน์นะครับ อ่ะ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า stamina กับ AGI นะครับ แล้วก็ดูลาอยู่ในยิมนู้น ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ มันจะเป็นที่ให้ซื้อนะครับ ผมขอไม่พาไปแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาว ส่วนโฟกัสเนี่ย ต้องยอมรับตามตรงเลย ผมไม่ได้ศึกษา map มาเยอะขนาดนั้น โฟกัสเนี่ยผมจะใช้เจ้าตัวหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่มองไม่เห็นในการอัพเอานะครับ ไปตีบอสเอ่ย ไปตีมอน ทำ quest กระดานหรืออะไรก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดฟาร์มสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ นั่นก็คือการลง raid และสามารถทำกับเพื่อนได้ด้วย เล่นคนเดียวก็ดี ลงกับเพื่อนก็ได้อีก จะไวขึ้นไปอีก อ่ะ เดี๋ยวฟ้องตี้มาหน่อย
อา ได้ครับ
เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า มึงวิ่งช้า
แต่ แต่ลง raid เนี่ย คือถ้าเกิดลงกับคนอื่นนะครับ ให้คนที่เป็นหัวตี้ไปกดนะครับ คนที่เป็นลูกตี้ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้นะครับ อยู่ไหนก็ได้
อ่าใช่หัวตี้กดแล้วก็คนในตี้จะไปหมดเลยนะครับเจ้าตัว
ขอแค่หัวกดก็พอ ใช่
raid เนี่ยมาลงกับตัวนี้นะครับ หน้ายิมเลยเนาะส่วนระดับเนี่ยก็จะมี Easy นะครับ มี Medium มี Hard Nightmare แล้วก็ Impossible แน่นอนครับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จะต่างกันออกไปนะครับ รวมไปถึงอ่ามอนในมอนในดันด้วยนะครับ อย่างดัน Easy เนี่ยมอนก็จะเปราะบางตีเราไม่เข้า แต่ถ้าคุณไปลง Impossible แน่นอนนะครับ ตีแรงถึก แต่ในทางกลับกัน อี เอ็กซ์ พี ก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับแต่ว่าเจ้าโหมดเนี้ยนะครับ
ใช่
มันเป็นโหมดเอาไว้ฟาร์มหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่มองไม่เห็นนะ ต้องบอกก่อนนะครับ เมื่อคุณลงเนี่ย หลังจบ raid มันจะบังคับเลยว่าคุณจะได้อ่าเลือก status ที่เราจะอัพเว้ย เออ นี่คือข้อดีใครที่ผมเห็นนะเขาลงกันไวๆเขาก็จะฟาร์มกันอันนี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไป อยากทำการทดลองอะว่ามันได้เวลเท่ากันไหมเออขอลองหน่อยแล้วกันไหนๆมาแล้วเนาะลองไปเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังสงสัยอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเช็ค status ตัวเองรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะลง Easy หนึ่งรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะลงเป็น Impossible หนึ่งรอบนะครับ
แต่ แต่อันนี้นะอันนี้ในความคิดผมนะครับ
ทิ้งไปสองอัน
ผมว่า Impossible มันได้เยอะกว่า เพราะว่ากว่ามอนจะตายอะ ตัวเรามันต่อยเยอะเกิน
ก็จริงก็อาจจะจริงแต่บางคนก็เถียงไม่แต่บางคนเขาก็เถียงว่า
ใช่ไหม มันจะต่างกันเพราะว่า
เอ้ย แล้วถ้าผมลง Easy ไวก็ลงรัวๆมันก็ได้ไวเหมือนกันปะเนี่ยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเช็คแล้วทุกคนช่วยกันจำไว้นะครับ
เออ ๆใช่ๆ
โอเค ตอนนี้ผมมี สามร้อยห้าสิบ strength อ่ะเลขกลมๆแล้วกัน สามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมจะลง Easy ก่อนนะ เพราะว่าผมต้องการค่าอัพ strength อย่างเดียวผมก็จะอัพแค่ strength นะครับอ่ะเริ่มที่ Easy เลย เราจะได้รู้ด้วยไงว่ามันต่างกันเยอะไหมเอาจริงๆ ถ้าจบดันแล้วต่างกันไม่เยอะ จบเลยลงปั๊ม Easy รัวๆนะครับ
ใช่ แต่ถ้าต่างกันแบบ โอ้โฮ แบบเยอะหนักมากก็นั่นแหละครับ
อ่ะโอเค ตรงนี้นะครับจะเป็นโอ้ผมโชคดีได้สอง quest ว่ะแต่ผมจะทำแค่ quest หลักแล้วกันนะครับ จะวัดแค่ อี เอ็กซ์ พี เพียวๆ
จบ
จบแล้วหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราผมจะกด up strength นะปั๊บอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้ไงเกิดข้างโรงบาลพอดีเลย
ได้มาสามสิบห้าเอ้ยสามร้อยห้าสิบเอ็ดเพิ่มมาหนึ่งแต่จริงๆไม่ถึงหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีเศษอ่าทศนิยมข้างหลังด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กัน เอาเป็นว่าไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงหนึ่งครับ
พอไปเลย
อันนี้ผมจำได้
ถึง หนึ่ง ใช่ไหม โอเค
ได้ไม่ถึงหนึ่งได้ค่าตัว stat ไม่ถึงหนึ่งอันนี้เป็น quest อะไรเอ่ยโอ้โห อันนี้เป็นคิว strong เอ็น พี ซี ว่ะ
อันนี้น่าจะได้เยอะ เพราะว่ามัน เราต้องต่อย
ใช่ เราต้องต่อย น่าจะได้เยอะ
อันนี้ อันนี้นะ อันนี้ อันนี้เห็นผลแน่นอนครับว่ามันได้เยอะแน่ ๆ
อ่ะ อัพก่อน
เป็นไง
อ่ะแน่ๆคือได้อัพอย่างน้อยอ่ะสองทีต่อรอบถ้าเป็น impossible แต่ก็นั่นแหละครับ ลงนานกว่านะ แต่ถ้าเลขมันโดดจริงๆก็คือคุ้มอ่ะอ่ะ ห้าสิบสามจุดแปด โห เยอะ เยอะเลย
เยอะสิ เพราะว่าอัป สอง รอบ
เยอะเลยนะครับ เออ impossible คุ้มกว่าครับ อืม คุ้มกว่าต่อ ต่อให้มันจะลงนานกว่าก็จริง แต่ผมว่ายังไงก็คุ้มกว่า นะ อ่ะ ก็สรุปมาให้แล้วนะครับ สำหรับใครนะที่เป็นสายลงดันไม่อยากจะคิดอะไรมากแล้วกัน อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ลงดันรัวๆ แล้วก็เลือก stat เอา แต่ถ้าเกิดเอาอันนี้ความรู้สึกผมที่ผมทำจริงอะนะ จนตอนนี้จะ rank สิบแปดแล้วนะครับ ผมจะ ฝึกค่า stat เป็นอ่าจุดๆไป ผมจะเก็บอ่า AGI กับ stamina ก่อน เพราะว่ามันวิ่งไอ้ตรงนู้นอะแป๊บเดียว แล้วคือทำทำจน เสร็จอะมันมันมันหายไปสองค่าเลยไง เราจะได้ไม่ต้องไปเลือกทีหลัง get ป่ะอ่ะหรือว่าคุณจะมาลงอันนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็อัพ strength กับโฟกัสกับ dura ให้เสร็จแล้วค่อยเก็บ AGI กับ stamina ไปวิ่งตรงนู้นก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เอาตามความสะดวกเลยนะ หรือคุณจะไปดึงข้อก่อน แล้วก็ใส่ถ่วงน้ำหนักเพื่อเก็บ stamina กับ strength ก่อนก็ได้เห็นไหมมันมันได้หลายแบบเลยนะครับ อันนี้ก็วิธีผมอ่ะอ่ะสรุปเลยนะ วิธีผมคือ ผมลงดันนะครับ เลือก strength dura แล้วก็โฟกัส แล้วก็ AGI กับ stamina ไปเก็บเอาตรงนู้นนะครับ อันนี้คือวิธีของผม นะโอเคไหม อ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้ว ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ยแน่กูรู้
นึกแล้วว่ากูโดนกูนึกแล้วโอ๊ย
กูรู้ เมื่อกี้มึงก็จะจับกู กูเห็น
มึงคิดว่ามึงสู้กูได้เหรอวะ
ฮะ
มึงทำอะไรต้นคลิป
มาสิ มึงสู้กูเหรอฮะสู้กูเหรอ
โอ้ โอ๊ย
สู้ใช่ไหม
ไม่ตีกัน ไม่ใช่ไม่ใช่กูนะ
สู้เหรอสู้เหรอ
ไม่ตี
สู้เหรอ
ไม่สวนก็ไม่ใช่กู โอ โอเค ไม่สวนแล้ว
ฮะ สู้ใช่ไหม
โดนหลอก
สู้
โอ๊ยโอ๊ย
สู้เหรอ สู้เหรอ ฮะฮะ
นี่ไงโอ๊ย
ฮะ ฮะ
ทำไมต่อยมันไม่ได้เลยเร็วจังอะ
ไม่ได้สวนไอ้น้อง ไม่ได้ โอ๊ย โอ๊ย
นี่ไงได้สวนแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
ขอสวนหน่อย
อะไร อะไร อะไร
เออ ไม่ เจดอกของฉัน
อี พีมันหอมหวานไอ้น้อง
เจดอกก
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการฟาร์มเวลนะครับท่านผู้ชม
ู
<laughs>